สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินไอติมอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นรสใหม่นะคะ นี่ค่ะ รสชาติใหม่ของสเวนเซ่นเลย นี่ค่ะ น่าทานไหม นี่ค่ะ เป็นชาเขียว เป็นรสชาติใหม่นะคะ นี่ค่ะ
เอาหน่อยใจเย็น
นี่ค่ะ วันนี้สำหรับคนทานน้อยนะคะหนึ่งหนึ่งนี่ค่ะ น่ารักน่ารักเลย นี่ค่ะ
ๆหนูเรียนด้านไหน
อันนี้เป็นรสชาติใหม่นะคะ นี่ค่ะ
ระหว่างประเทศแล้วทำไมขายเก่ง
เป็นชาเขียวอู้แต่ชื่อเรียกยากมากเลยอะแต่ว่าสีชมพูเนี่ยจะออกคล้ายๆกับฝรั่งนะคะ
ไม่เกี่ยวกับการ
เขาบอกว่าน้องเขาบอกรสชาติเหมือนฝรั่งเลย
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยพูดก็ทำงานใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้QR code มันขาดเดี๋ยวหนูพิมพ์เป็นรหัส
หมอว่าผมเมื่อกี้ไม่เก่งแล้วนะ
นี่นะคะ ชาไทย นี่ค่ะ น่าทานไหม อันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่นะ แต่ว่า อันนี้ค่ะสังเกตนะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้งนะคะ นี่ ผสมกับ ขนมปัง นี่นะคะ เข้ากันเข้ากันนะคะ ทานติมด้วยกันนะคะ
แต้มที่มันมีเยอะๆนี่เอาไปทำอะไรได้บ้าง อ๋อที่ส่วนลด
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะลูกค้าจะใช้แลกได้ลองเช็คดูตรง